อยู่ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับผม gr13 นี่ฮะ นะครับ ก็เป็นการทักทายอย่างหนึ่งนี่ฮะแถวบ้านผมเองนะโอเคนะฮะวันนี้เราไม่ได้มารีวิวมอดฮีโร่ไม่ได้มาเปิดกล่อง Lucky Box Pixelmon นะฮะลองทายดูว่าผมมารีวิวอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก นั่นก็คือมอดทรานฟอร์เมอร์นั่นเอง ว้าวนะฮะแค่ได้ยินชื่อก็ อยากจะแบบ มันต้องเป็นอะไรที่เท่มากครับผมว่าไหมท่านผู้ชม โอเคครับ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามอดทรานฟอร์เมอร์เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับไป โอเค ก็อย่างที่ว่ากันนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่าผมมารีวิว Transformer นั่นเองนะฮะ มอด Transformer โทษ <laughs> บางทีลิ้นพันอะไรพันบ้างก็ขออภัยนะฮะ เพราะว่าลิ้นผมมันสั้นนะ โอเค มอด Transformer เนี่ยมันมีหลายๆอย่างด้วยกันนะฮะ แต่ว่าผมจะเอามารีวิวเฉพาะตัวมอด ตัวแค่ชุดเกราะของ Transformer ละกันนะฮะ ก็นี่ฮะ ภายในมอดนะครับมันจะมีพวกนี้มาให้นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ ก็ใครอยากรู้นะครับ ก็โหลดมาดูกันเอาเองนะฮะนี่ครับเต็มไปหมดเลยนะฮะ โอเค งั้นเราไปดูชุดกันเลยดีกว่าว่ามันมีชุดอะไรกันบ้างนะครับ ไป โอเคครับ ก็ตอนนี้ครับเรามาอยู่ในหน้าส่วนของชุด Transformer แล้วนะครับ โอ้ มันสุดยอดมัน Amazing มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดของมันดูสิครับ โอ้โห ทั้ง 5 ชุดเนี่ยมันโคตรเท่ฮะ เท่มากๆเลยทีเดียวนะครับ มันไม่ใช่โคตรเท่อย่างเดียว มันเป็นเท่มากๆครับ สำหรับหลายๆคนนะฮะ อยากรู้ว่าแต่ละชุดเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ ก็ขออธิบายกันเลยนะฮะว่าชุดแรกนะครับ นี่ชุดนี้เลยนะครับ เซตของรถถังนั่นเองนะฮะ โอ้ ชุดที่2นะครับ นี่ฮะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนปืน ส่วนหัว ส่วนเกราะนะฮะ มันคือ dropship นะฮะ หรือว่าอธิบายสั้นๆว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ไฮเทคอย่างหนึ่งนะฮะ มันคล้ายๆเฮลิคอปเตอร์ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าเป็นยังไงนะฮะ เอาเป็นว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ไฮเทคละกันนะ โอเค ส่วนชุดที่3นะครับ นี่เลยนะฮะ ว้าวนะฮะ นี่ฮะ ชุดของมันเลยนะครับ แบบไม่มีตานะฮะ มีเหมือนเป็นหน้ากากนะฮะ แล้วก็ส่วนตัวนะฮะที่กระชับเรียวนะฮะ ผอมเพรียว นะครับ โอเคครับ มันก็เป็นเหมือนสกายเดอร์นะฮะ เป็นเหมือนรถนะฮะ รถยนต์ธรรมดานั่นเองนะครับ เป็นรถ เกี่ยวกับ เอาเป็นว่าเป็นรถนะฮะ รถธรรมดานะ โอเคครับ เป็นชุดที่4นะฮะ โอ้ แค่เห็นข้างล่างผมก็รู้สึกชอบมันแล้วครับ มันเป็น เจ็ตนั่นเองนะฮะ หรือว่าจรวดนะฮะ ว้าว ชุดนี้เป็นชุดที่เท่นะฮะ แล้วก็กำยำนะฮะ ดูส่วนตัวของมันนะฮะ โอ้ เท่มากเลยครับ โอเคครับ ต่อไปเลยนะฮะ ชุดที่5นะครับ ดูฮะ นี่ก็เป็นชุดของเซตของรถตู้นั่นเองนะฮะ แวน ดูจากเซตชุดแล้วเนี่ย มันเป็นเซตที่น่ารักที่สุดแล้วนะฮะมันเป็นรถตู้นั่นเองนะฮะแต่ก็มีความเท่อยู่นะฮะมีความเท่ในตัวของมันนะโอเคครับตอนนี้ครับเราก็มาเลือกใส่ชุดกันเลยดีกว่าว่าเราจะใส่ชุดอะไรเป็นชุดแรกนะครับน้องๆลองคิดดูว่าถ้าสมมติพี่จีอาเนี่ยอยากให้ผมเนี่ยใส่ชุดอะไรเป็นชุดแรกครับลองเม้นใต้คอมเมนต์ดูนะครับลองเม้นดูว่าอยากให้ผมเนี่ยใส่ชุดอะไรเป็นชุดแรกนะครับว้าวนะฮะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก โอเคครับก็อย่างที่ว่ากันเลยนะฮะเราก็มาลอง test รถตู้ก่อนเลยดีกว่านะฮะเพราะว่ามันดูน่ารักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวนะฮะมา นี่เลยนะฮะนี่ชุดแรกนะครับเป็นรถตู้นะฮะเรามาลองดูดีกว่าว่าถ้าสมมุติเราใส่ชุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะโอเคครับใส่ตัวก่อนครับโอ้โห ดูตัวผมสิฮะ เท่มากเลยนะฮะใส่รองเท้าดู นี่ฮะ ยังเดินฟุ้งฟิ้งนะฮะยังฟุ้งฟิ้งเหมือนกับใส่ชุดของเล่นอยู่เลยนะ กางเกงบ้าง นี่ฮะ โอ้โหแค่ส่วนตัวมาก็เท่แล้วนะฮะส่วนหัวครับเป็นยังไงปัง โอ้ มัน Amazing จริงกับเบลมากเลยฮะดูครับนี่ฮะการเดินมันไม่ปกตินะฮะมันไม่ปกติเลยนะครับการเดินแบบมันเหมือนแบบใหม่นะฮะดูมันเดินเท่จริงๆฮะป๊อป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 ถือปืนด้วยนี่ป๊อปป๊อป ผมชอบมากๆเลยโอเคครับก็พอหอมปากหอมคอแล้วนะ โอเคครับก็ตอนนี้ครับมาอยู่หน้าของมันดีกว่านะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะถ้าสมมติว่าเราคลิกซ้ายนะฮะมันเป็นการทุบเอาปืนทุบนั่นเองนะฮะ โทษทีน้องหมู นะฮะไปยืนอะไรตรงนั้นอันตราย เตือนไม่ฟังอีกน้องแกะ นะฮะโอเค ลองคลิกขวาดูบ้างเลยครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะฮะคลิกขวาครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะ ลองอย่างอื่นดูบ้างไม่มีนะฮะ โอเคครับไม่เป็นไรนะฮะมันอาจจะไม่ได้มีไว้ใช้ก็ได้นะฮะมีไว้ทุบอย่างเดียวนะ โอเคครับก็มาต่อกันเลยดีกว่านะฮะถ้าสมมุติเรากด นี่ฮะ นี่ฮะสามารถแปลงร่างเป็นรถตู้ได้ครับดูครับ ว้าวดูความเท่ของมันฮะ นี่ฮะ นี่ฮะเปลี่ยนมุมกล้องได้นะฮะ อันนี้กล้องหน้านะฮะนี่ฮะโชว์กล้องหน้าให้ดูนะฮะความเท่ของมันเลยนะครับ ว้าวลองดูครับขับโอ้โห30 กิโลเมตร39 ต่อกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ฮะตอนนี้โอ้ในตัดมา เดินชนคนไม่เป็นไรด้วยครับโอ้โหในตัดหมดแล้วนะฮะกลับมา30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงต่อเลยนะครับ นี่ฮะในตัดมันจะอยู่ด้านขวาบนนะไอ้ซ้ายบนนะครับก็นี่คือหลอดของในตัดนั่นเองนะฮะโอเคครับเรามาลองดูอย่างอื่นดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับกดที่ขวาครับ เอ๊ะ คืออะไร เหมือนจะทำอะไรไม่ได้นะฮะ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ กด โอ้โห นี่ฮะนอกจากแปลงเป็นอย่างแรกแล้วนี่ฮะยังแปลงเป็นในนี้ได้อีกนะครับว้าว นะฮะแล้วก็แปลงเป็นรถนะครับธรรมดานะฮะแล้วก็สามารถแปลงไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะแต่ว่าจะขับช้าลงนะฮะแล้วก็สามารถยิง missile ได้นะครับ มันสามารถยิง missile ได้จริงๆนะ นั่นฮะเห็นยัง โอ้ โอ้นี่ฮะโอ้โหเท่มากเลยครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก็ได้นี่ฮะ นี่ มองเป็นรถตู้ธรรมดาใช่ไหม ไม่ใช่รถตู้ธรรมดาไอ้น้อง ทรานฟอร์เมอร์เลยนะเว้ยอุ้ย โอเคครับก็ชุดแรกก็ผ่านไปนะฮะโอเคเราไปลองดูชุดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับไป โอเคครับเมื่อกี้เราเห็นความสามารถของรถตู้ไปแล้วนะครับถึงแม้ว่าตอนหลังเราจะตายก็เถอะนะฮะความสามารถของมันทั้งหมดก็มีเท่านั้นนะครับคือต้องใช้ missile นะฮะถึงจะสามารถยิงได้นะฮะโอเคครับเป็นชุดต่อไปนะฮะเอาเป็นว่าเจ้ารถสปายฟอร์แล้วกันนะฮะสไปเดอร์นะฮะ อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยครับโอเคครับก็เจ้ารถคันนี้นะฮะมันมีความสามารถยังไงไหนลองดูซิ นี่ฮะโลโก้รถมันนะครับดูว้าวนี่ฮะ นี่ฮะเหมือนรถแต่งเท่ๆเลยฮะรถสปอร์ตนั่นเองเลยฮะคล้ายๆกันนะ โอเคครับไปดูความเท่ของมันนะฮะ ใส่เกาะ <laughs> มันตลกไปเลยฮะผมว่าผมต้องรีบใส่ให้มันเท่เท่ขึ้นก่อนนี่นะฮะนี่ความเท่ของมันนะครับว้าวเท่จริงๆฮะลองดูนี่ฮะ เท่จริงๆฮะเดิน โอเคครับน่าจะหอมปากหอมคอพอกันแล้วนะครับหอมปากหอมคอพอกันแล้วนะครับโอเค นะฮะ <laughs> โอเค มาลองดูกันเลยดีกว่าว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ คือถ้าสมมติว่า ปืนนะฮะยิงไม่ได้นะครับนั่นเองนะฮะมันบอกว่าต้องใช้กระสุน นี่ฮะชาร์จ นี่ฮะยิงเป็นเหมือนลาวาเลยฮะ จืดจิ้ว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 โอ้โหเท่จริงๆฮะดู แล้วได้เนื้อที่แบบสุกมาด้วยนะฮะ ว้าวนี่ฮะยิงไปเลย อิ่มไปดิอิ่มไปดิ นะฮะยิงไปจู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 นะฮะหมดแล้วต้องเติมนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะโอเคครับล่อมาลองดูครับตอนเปลี่ยนเป็นรถกันจี๊บ นี่ฮะโอ้โห เท่ยิ่งกว่าเท่ซะอีก นี่ฮะ หมดอาวุธนะฮะ ผมว่าผมต้องใช้อันนี้เพิ่มว่ะ โอเค นี่ฮะหมดอาวุธนะครับ จะวิ่งช้าหน่อยนะฮะนี่หมดรถธรรมดานะครับโอ้โห โอ้วิ่งเร็วมากครับ59 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะอัดในตัดโอ้ โคตรเร็วเลยฮะดูครับโอ้โห เร็วยิ่งกว่าเร็วซะอีกฮะโอ้ โคตรเท่เลย ว้าวนี่ฮะ นี่ฮะเท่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 โอ้ นู่นสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอเคครับเรามาเปลี่ยนเป็นโหมดโจมตีดูบ้างนะฮะโอ้เดี๋ยวตก <laughs> นี่ฮะโหมดโจมตีนะครับมีอะไรบ้างนะฮะขอดูหน่อยฮะ ถ้าสมมุติว่าเราชาร์จ ดู ยิงเลเซอร์ธรรมดานะฮะ ดูพอเผาบ้านของชาวบ้านนี้ ไม่เหลือซากได้นะดูมันดูเผาก่อน เราจะเผาให้สิ้นซาก กระโดดได้ด้วยฮะรถคันนี้สุดยอดสุดเจ๋งไปเลย นี่ยิงไฟไปจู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  ไฟไหม้ใช่ไหมยิงไปอีกจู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  ไฟไหม้ไปโอเคก็ประมาณนี้เนาะ มีอะไรอีกไหมฮะปรับมุมกล้องนะฮะไม่มีนะครับ โอเคกลับเป็นโหมดธรรมดานี่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะดูความเร็วของมัน แหมไม่ว่าจะวิ่งบนน้ำบนอากาศบนฟ้าบนดินได้หมดเลยนะครับ แหมบนน้ำก็ได้นะ ทำไมติด เดี๋ยวก่อน นี่ฮะวิ่งบนอากาศก็ได้นะฮะ ลอยอยู่บนฟ้าเลยแล้วก็เร็วด้วยตุช โอเคครับก็ไปดูชุดต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ โอเคครับก็เก็บไว้ก่อนเนาะ ชุดต่อไปเป็นชุด รถถังแล้วกันนะครับก็น่าจะเท่อยู่พอสมควรเลยนะฮะ เอาลงมาก่อนเอาลงมาก่อน เรามาดูรีวิวของรถถังกันบ้างเลยนะฮะ ใส่หัวไป <laughs> ตลกมากฮะใส่เกราะไป ใส่เกงใส่รองเท้านี่ฮะเท่จริงๆถือดาบด้วยว้าว นะฮะขออนุญาตปรับเป็นตอนเช้านะครับ มันมองไม่ค่อยชัดนะมันมองไม่ค่อยชัดนะนี่ฮะชัดยิ่งกว่าชัดซะอีกฮะชัดแจ๋วแหววเลยนะฮะกระโดดได้ด้วยรถถังนะครับ นี่ ดูรูปร่างของมันซะก่อนนะฮะ วิ่งปอบปอบปอบวิ่งเร็วขึ้นปอบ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  นะฮะ วิ่งเร็วขึ้น กระโดดเป็นรถถังนี่ฮะนี่สุดยอดจริงๆฮะ ความเท่ของมันนะครับนี่ เหนือที่ไหนล่ะเหนือเหรอ นี่ฮะ นี่ นอกจากจะยิงปืนใหญ่ได้แล้วฮะโคตรเท่เลยนะครับ ไหนมาลองกับคนสิ ไหนขอดูคนหน่อยนี่คนหนอคนหนอ นี่เมกาทอนบุกเมือง เอาเดเอาเดเมกาทอนบุก <laughs> ดูมันปิวดูมันปิว โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะรถถังนะครับ สามารถ ยิงตัวเองให้ลอยขึ้นได้นะครับ นี่ตามนั้นเลยนะฮะ ยิงอีก ตามนี้นะฮะ แล้วก็ยิง ว้าวข้าจะกำจัดเจ้า ว้าวโอเคครับ ไม่มีโหมดอื่นแล้วนะฮะคลิกขวาค้างไว้นะครับมันเหมือนเป็นชาร์จหลอดแดงๆอยู่ตรงหน้าจอเลยนะครับแล้วก็ปล่อยนะฮะ พุ่งตัวไปหน้านะฮะจะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะฮะ ฟันธรรมดาดาบก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะโอเคครับ ก็ลองไปเราไปลองดูชุดต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะไป มาฮะใส่ส่วนหัว เกงรองเท้าว้าวเท่ฮะเท่เท่เท่ผมว่าชุดนี้เท่สุดแล้วมั้ง นะในบรรดา3ชุด4ชุดที่ผมใส่มาเนี่ยผมว่าชุดนี้เท่สุดแล้วมันมีแบบเหมือนปีกอะฮะอยู่ด้านหลังเนาะ แล้วก็มีปืนนะฮะนี่ดูมันใส่ปืนซะก่อนโอเค มาดูซิว่ามันเป็นยังไงนะฮะกดคลิกขวานะครับ ยิงไฟไปนะฮะโอ้โหแรงด้วยนะครับทีเดียวหมูก็หลับแล้วนะฮะไหนลองกดทีนึงไป นี่ฮะทีเดียวหมูก็หลับแล้วนะครับวัวด้วยนะครับ ดูแต่เสียดายมันระยะใกล้ไปหน่อยนะฮะ เราเห็นชาวบ้านแล้ว นะฮะเราลองไปทักทายชาวบ้านดูหน่อยนะครับว่า ชาวบ้านเนี่ยจะรู้สึกยังไงกับปืนใหม่นะฮะสวัสดีชาวบ้าน ท่านรู้สึกยังไงกับปืนของข้า ก็น่าสนใจดีนะแต่มันยังไม่พอสำหรับพวกเรา มันยังไม่พอใช่ไหมท่านชาวบ้านนี่ฮะยังไม่พอใช่ไหม เบิร์นถูกเบิร์นไปซะ ไงพอใจยังพอใจแล้วโอเคนะฮะชาวบ้านเขาบอกพอใจแล้วนะครับเราไป เผาคนของเขาสัก2-3 คนเลย <laughs> นะฮะมาดูขั้นตอนการแปลงร่างดีกว่านะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะว้าว เท่ฮะดู บินได้ด้วยครับว้าวนะฮะอ๋อโนน เจ๋งเจ๋งเจ๋งนะฮะมาดูกล้องหน้าของเขาบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงนี่ฮะ บินอย่างไวฮะ ในตัดมีด้วยนะครับมีในตัดด้วยนะครับโหบิน เร็วมาก เร็วสุดๆเร็วยังไงหรอ ประมาณนี้ไงตูม แต่ว่าเสียดายนะฮะบินร่างหุ่นยนต์ไม่ได้นะครับ เราต้องบินเฉพาะร่างที่เราแปลงร่างอย่างเดียวนะฮะ ร่างนี้อย่างเดียว พอถึงพื้นนะฮะมันจะกลับร่างให้เองนะฮะแล้วก็ กดยิงนะฮะกดคลิกขวานะฮะ นี่ฮะประมาณนี้เลยนะครับขอโทษนะชาวบ้าน นี่ฮะเหมือนมีคนติดอยู่บนสะพานนะฮะเดี๋ยวเราต้องช่วยเขาก่อน ช่วยไปสู่กับปกตินะฮะกลับสู่สุคตินะฮะ <laughs> โอเค ตูดูดูดุมอย่างนี้เลยครับแรงมากครับโอ้สุดยอดยอดยอดยังแรงแรงแรง ทำลายบ้านหลังคนได้แบบหลังนึงได้สบายสบายเลยนะ สมมุติเนี่ยผมไม่ชอบ หลังไหนดี หลังนี้แล้วกัน นี่ฮะ นัดเดียวก็ เสียวได้นี่ฮะทำไปอีก ทำไปอีกบินขึ้นฟ้านะฮะ ก็บินลงนะฮะทุดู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  เป็นยังไงฮะทุดูดูไม่เหลือนะครับนี่ ฮะเรามาเช็คบ้านหลังนี้กันดีกว่า <laughs> ถือว่าโหดกันเลยทีเดียวนะฮะบ้านหลังนี้ก็ไม่เหลือนะครับใช้กระสุน missile ประมาณ4นัด8นัด ประมาณ8นัดเท่านั้นเอง นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูชุดต่อไปกันเลยดีกว่าครับไป มาดู ส่วนของการใส่ชุดเลยดีกว่านะ นี่ฮะว้าวผมว่าชุดเมื่อกี้เท่กว่านะฮะ ชุดนี้ก็ใครชอบชุดไหนนะฮะบอกผมได้นะฮะคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ส่วนตัวผมชอบชุดเฮลิคอปเตอร์เมื่อกี้มากกว่านะครับชุดจรวดนี้ผมไม่เท่าไหร่นะโอเค เดี๋ยวมาลองดู อาวุธโดยปกติของเจ้านี้เลยดีกว่านี่ฮะใส่อาวุธแล้วนะครับ นี่เป็นปืนกลนะฮะ มันโอ้ สุดยอดครับ โอ้โหบินได้ด้วยฮะบินได้ด้วยโอ้ โหเจ๋งอะเจ๋งอะนี่ฮะตูม ยิงไฟนะฮะแถมไกลด้วยแล้วก็เป็นปืนไฟนั่นเองนะมันไม่ใช่ปืนกลอย่างที่ผมว่าไว้นะ นี่ฮะ บิน วุน วุนโอ้เจ๋งอะยิงไฟได้ด้วยโคตรเท่โคตรเท่ โอ้ เนี่ยพอลงพื้นนะฮะมันเหมือนมีควันนะฮะ นี่ฮะ โอเคประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราลอง เปลี่ยนเป็นโอ้โหนี่ฮะจรวดนะครับบินเร็วมากครับโอ้ โคตรมหาโคตรเร็วเลยฮะ201 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะ บินไปกลับนะครับแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับว้าวดูครับฟิว บินกลับเมืองนะครับ นี่ฮะทิ้งแล้วทิ้ง นี่ฮะโอ้โห ตูม โคตรแรงฮะดูฮะ เอาใหม่นะฮะอาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะลองทำลายบ้านหลังนี้ดูนะครับ นี่ฮะเราบินขึ้นบนนะฮะแล้วก็ ปล่อยจรวดไปนี่ฮะ รูโบไปเลย นี่ฮะรูโบโบไปเลยนะโอเคครับมาลองดูกันดีกว่าว่ามัน ถ้าสมมติเราทำลายรัวๆมันจะเป็นยังไง ตุ้ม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  ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้ม นี่ฮะ ดูความสุดยอดของมันดูบ้านหลังนี้สิฮะโอ้โหไม่เหลือแม้แต่ซากนะฮะโอ้สุดยอดจริงนะฮะว้าว แหม พอหอมปากหอมคอกันแล้วนะฮะโอเคครับก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะถ้าอยากดูอีกนะครับรบกวนกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์นะฮะก็จะหามอดเจ๋งๆแบบนี้มารีวิวอีกนะฮะโอเคก็ใครชอบตัวไหนนะฮะสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ